นี้ ข้อคิดจากพระคำของพระเจ้าจะเป็นเรื่องอะไรเรามาดูด้วยกันนะครับผมให้หัวข้อว่าพูดได้พูดดีทุกที่ทุกเวลาเพราะว่ามีสิ่งนี้นะครับ ในพระธรรม มัทธิวบทที่10ข้อที่17 18 19 20นะครับ พูดได้พูดดีเพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรก็คือ กลับไปสไลด์เมื่อกี้สักครู่เดียวนะครับนะก็คือถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ถ้อยคำอะไรกับเรานะครับเรามาดูนะในพระธรรมมัทธิวด้วยกันนะครับ ข้อที่17บอกว่า แต่จงระวังผู้คนให้ดีเพราะว่าขออภัยเพราะเขาทั้งหลายจะมอบท่านทั้งหลายไว้กับศาลและจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาของพวกเขาและจะมอบพวกท่านให้เจ้าเมืองและกษัตริย์เพราะเรา เพื่อ ว่าพวกท่านจะได้ เป็นพยานแก่พวกเขาและแก่พวกต่างชาติ แต่เมื่อพวกเขามอบตัวท่านนั้นอย่ากังวลว่าจะพูดอะไรหรืออย่างไรเพราะเมื่อถึงเวลานั้นคำที่พวกท่านจะพูดนั้นพระเจ้าจะประทานแก่พวกท่านเพราะว่าผู้ที่พูดกับ พูดไม่ใช่ตัว ท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณแห่งพระบิดาของพวกท่านผู้ตรัสผ่านท่าน พี่น้องครับ ในช่วงเวลานั้นพระเยซูคริสต์ได้ตรัสกับสาวกของพระองค์ถึง ช่วงเวลาหนึ่งที่พวกเขาจะต้องประกาศแล้วก็เป็นพยานเรื่องราวของพระองค์ให้กับผู้คนอย่างมากมายเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่ ถูกจับแล้วก็ ถูกไต่สวนถูกพิพากษานะครับแล้วก็ สาวกของพระองค์ จะกังวลว่าจะพูดอะไรแล้วก็จะ ให้คำกับพวกเขาอย่างไรนะพระเยซูคริสต์ก็บอกว่าไม่ต้องไปกังวลแล้วก็ไม่ต้องไปกลัว ว่าจะพูดอะไรหรือพูดอย่างไรเพราะว่าจะมีถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับสาวกของพระองค์นะครับ ในพระธรรม มาระโก ก็บันทึกด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาระโกบทที่13ข้อที่11บอกว่าเมื่อพวกท่านถูกนำมามอบตัวไว้นั้นอย่ากังวลล่วงหน้าว่าจะพูดอะไรดีแต่จงพูดตามที่โปรดประทานให้ท่านพูดในเวลานั้นเพราะว่าผู้ที่พูดนั้นไม่ใช่ตัวท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องครับ พระธรรมมาระโกก็ได้บันทึกคำพูดของพระเยซูคริสต์ที่ตรัสกับสาวกของพระองค์แล้วก็ตรัสกับเราก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับ ในบางช่วงบางเวลาที่ยากลำบากนั้น เราไม่รู้ว่าจะพูดอะไร พูดอย่างไร แต่พระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้บอกกับเราว่า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกังวลว่าจะพูดอะไรและพูดอย่างไรนะครับเรามาดูต่อในพระธรรมลูกาก็บันทึกได้ไว้ด้วยเช่นเดียวกัน ลูกาบทที่12ข้อ11 12บอกว่าเมื่อเขาทั้งหลายพาพวกท่านเข้าไปอยู่ต่อหน้าธรรมศาลาหรือต่อหน้าเจ้าเมืองและผู้ที่มีอำนาจอย่ากระวนกระวายว่าจะตอบอย่างไรหรือจะกล่าวอะไรเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงสอนท่านในเวลานั้นเองว่าควรจะพูดอะไรบ้าง นะครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะ พูดผ่านชีวิตของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์ จะสอนเราว่าพูดอย่างไรพูดอะไร พูดเมื่อไหร่พูดจังหวะไหนพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราว่าจะพูดหรือไม่พูดทุกถ้อยคำทุกสิ่งทุกอย่างพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำ พวกเราทุกคนพี่น้องครับแล้วก็เมื่อถึง เวลานั้นนะครับ สาวกของพระองค์ก็ออกไปประกาศแล้วก็ถูกโจมตีถูก ข่มเหงถูกจับกุมแล้วก็ถูกขังคุกนะครับพวกเขาก็ เปโตร ยอห์นและสาวกของพระองค์หลายคนก็ถูกจับนะครับ แล้วก็พวกเขา ไม่กลัวว่าจะพูดอะไรไม่กลัวว่าจะถูกจับไม่กลัวว่าจะถูกข่มเหงเขาไม่กลัวสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาในทุกรูปแบบฉะนั้น พวกเขาก็ ไม่หวั่นไหวและถูกจับนะในพระธรรมกิจการบทที่5ข้อที่27เป็นต้นไปนะเป็นเรื่องราวที่ พวกสาวกของพระองค์นะครับ เปโตรยอห์นก็ถูกจับแล้วก็ ถูกขังไว้เนื่องด้วยพวกเขาประกาศเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ออกไป นะครับพวกเขาก็ถูกจับแล้วก็ สั่งห้ามไม่ให้พูดนะแต่ว่าพวกเขาก็ยังออกมาแล้วก็พูดนะ บันทึก ของพวก ผู้นำนะพวกผู้ที่มีอำนาจนะ ในเวลานั้นนะในพระธรรมกิจการบทที่5ตรงนี้นะครับข้อที่27ว่าเมื่อพวกเขาพาพวกอัครทูตมาแล้วก็ให้ยืนหน้าสภา มหาปุโรหิตจึงกล่าวว่า เรากำชับพวกเจ้าอย่างแข็งขันแล้วว่าอย่าสอนโดยออกชื่อนี้นี่แน่ พวกเจ้าทำให้คำสอนของพวกเจ้าแพร่ไปทั่วกรุงเยรูซาเล็มและต้องการให้ความผิดเรื่องการตายของคนนั้นตกอยู่กับเรา เปโตรกับอัครทูตคนอื่นๆตอบว่าเราจำเป็นต้องเชื่อฟังพระเจ้ามากกว่าเชื่อฟังมนุษย์ พระเยซูผู้ซึ่งพวกท่านฆ่าเสียโดยแขวนไว้ที่ต้นไม้นั้นพระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเราทรงให้เป็นขึ้นมาแล้วพระเจ้าทรงตั้งพระองค์ไว้ที่พระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์ให้เป็นองค์พระผู้นำและองค์พระผู้ช่วยให้รอดเพื่อจะให้ชนอิสราเอลกลับใจใหม่แล้วจะทรงอภัยบาปของเขาทั้งหลายเราคือสักขีพยานของเรื่องเหล่านี้และพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่พระเจ้าประทานกับทุกคนที่เชื่อฟังพระองค์นั้นก็เป็นพยานด้วยพี่น้องครับ เปโตรแล้วก็คณะทูตของพระเยซูคริสต์ได้ออกไปประกาศเขาไม่กลัวว่าจะพูดอะไรจะพูดอย่างไรพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพยานร่วมกับเขาพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเขาในการพูดในการ บอกกับคนที่เป็นผู้นำคนที่จับกุมคนที่ข่มเหงเขาเหล่านั้นพี่น้องครับ พระเจ้าทรงให้พระวิญญาณบริสุทธิ์องค์เดียวกันอยู่กับพวกเราและพระองค์ทรงประทานถ้อยคำของพระองค์ให้กับเราพูดเป็นพยานเล่าเรื่องของพระองค์ประกาศเรื่องของพระองค์พูดในสิ่งที่ดีในที่สิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่เป็นความจริงพี่น้องครับเรามาดูกันต่อนะนอกจาก เปโตรและอัครทูตของพระเยซูคริสต์แล้วนะครับสเตเฟนซึ่งเป็นผู้ที่ถูกเลือกมาเป็นมัคคนายกเป็นผู้ปฏิบัตินะพี่น้องก็มีถ้อยคำที่กล้าหาญด้วยเช่นเดียวกันนะพระธรรมกิจการบทที่7ข้อที่1 2แล้วก็ผมข้ามไปนะบทที่7ทั้งหมดเลยนะเป็นคำที่สเตเฟนเนี่ยได้ลุกขึ้นมา ให้การกับ ผู้นำ ในเวลานั้นที่จับกุมเขา นะมหาปุโรหิตจึงถามว่า เรื่องนี้จริงหรือนะเขาก็มีการ ใส่ความใส่เท็จ จับ คือ จับสเตเฟนมาแล้วก็ใส่ความเท็จให้กับสเตเฟนเพื่อที่จะรับความผิดนะสเตเฟนจึงตอบว่านี่แน่ท่านพี่น้อง และพวกท่านที่เป็นผู้ใหญ่ขอฟังเถิดพระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริของพระองค์ พระเจ้าผู้เต็มด้วยพระสิริทรงปรากฏแก่อับราฮัมบิดาของเราเมื่อท่านยังอยู่ในประเทศเมโสโปเตเมียก่อนไปอาศัยอยู่ในเมืองฮารานพี่น้องครับก็จะไล่ยาวไปเลยนะสเตเฟนลุกขึ้นมา ได้นำเอาประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลตั้งแต่อับราฮัมอิสอัคนะ ยาโคบโยเซฟนะไปจนถึง ไปถึงแผ่นดินอียิปต์แล้วก็พระเจ้าทรงนำชนชาติอียิปต์ออกมาชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์แล้วก็มาถึง แผ่นดินคานาอันแล้วก็พระองค์ทรงให้เขา มี ที่ทำกินมีแผ่นดินอยู่แล้วก็พระเจ้าก็นำเขาแล้วก็ สเตเฟนเนี่ยก็ได้ บอกกับคนเหล่านั้นว่า พวกเขาดื้อดึงแล้วก็ต่อต้านไม่เชื่อฟัง ผู้เผยพระวจนะไม่เชื่อฟังพระเจ้านะในข้อที่51จนมาถึงตรงนี้นะผมสรุปมาเลยนะครับนะเจ้าพวกคนหัวแข็ง ใจดื้อดึงและหูตึงพวกท่านขัดขวางพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่เสมอพระบรรพบุรุษของท่านทั้งหลายทำอย่างไรพวกท่านก็ทำอย่างนั้นมีใครบ้างในบรรดาผู้เผยพระวจนะที่บรรพบุรุษทั้งหลายของพวกท่านไม่ได้ข่มเหงพวกเขาฆ่าคนทั้งหลายที่พยากรณ์ถึงการเสด็จมาขององค์ผู้ชอบธรรมและบัดนี้ท่านทั้งหลายก็ทรยศและฆ่าพระองค์คือพวกท่านที่ได้รับธรรมบัญญัติจากเหล่าทูตสวรรค์แต่ไม่ได้ประพฤติตาม ธรรมบัญญัตินั้นสเตเฟนก็ลุกขึ้นมากล่าวด้วยถ้อยคำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยความกล้าหาญ พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ถ้อยคำให้คำเทศนาให้คำพูดกับสเตเฟนที่จะพูดแล้วก็บอกกับพวกเขา ถึงสิ่งที่เขาทำผิดไม่ถูกต้องอย่างตรงไปตรงมาโดยที่สเตเฟนไม่กลัวต่ออำนาจหรือต่อ พวกเขาที่ข่มเหงผู้คนพี่น้องครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะให้ถ้อยคำกับเราเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงให้กับสเตเฟนพระองค์ทรงให้กับ เปโตรและอัครทูตพระองค์ทรงให้ถ้อยคำกับผู้เทศนาผู้สอนให้ถ้อยคำกับผู้ประกาศข่าวประเสริฐให้ ถ้อยคำกับ ผู้ประชากรของพระองค์มามากมายแล้วอย่างไรพระองค์จะให้ถ้อยคำกับเราด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องครับเราสามารถที่จะพูดได้พูดดีทุกที่ทุกเวลาได้เพราะเรามีถ้อยคำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนไหมครับเรามีถ้อยคำแห่งการหนุนน้ำใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเรามาดูต่อนะครับใน กิจการบทที่2ข้อที่4 5 6นะครับ7 8พวกเขาทั้งหมดเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงเริ่มต้นพูดภาษาอื่นๆตามที่พระวิญญาณทรงให้พูด มีพวกยิวจากทุกประเทศทั่วใต้ฟ้าซึ่งเป็นผู้เกรงกลัวพระเจ้ามาอยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม นะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ถ้อยคำให้คำพูดในภาษาของคนต่างชาติที่ในเวลานั้นเนี่ยผู้คนทั้งโลกเนี่ยมาที่เยรูซาเล็มเพื่อมาเฉลิมฉลอง เพนเทคอสต์หรือวันเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวเฉลิมฉลอง วันครบ50วันนะครับหลังจากวัน เฉลิมเทศกาลเฉลิมฉลองปัสกามากันเยอะแยะมากมายแต่ในเวลานั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา พระเยซูคริสต์ทรงเทพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาเหนือผู้เชื่อพวกเขาก็พูดภาษา แล้วในข้อที่26นะครับ เมื่อสาวกของพระองค์พูดภาษาต่างประเทศนะฮะเมื่อมีเสียงอย่างนั้นเขาทั้งหลายจึงพากันมาและฉงนสนเท่เพราะต่างคนต่างได้ยินพวกเขาพูดภาษาของตัวเขาทั้งหลายจึงแปลกใจและอัศจรรย์ใจพูดว่านี่แน่คนทั้งหลายที่พูดอยู่นั้นอยู่นี้เป็นชาวกาลิลีทุกคนไม่ใช่หรือทำไมเราทุกคนถึงได้ยินพวกเขาพูดภาษาของบ้านเกิดเมืองนอนของเราพี่น้องครับคนต่างชาติแปลกประหลาดใจมากที่ ชาวกาลิลีหรือสาวกของพระเยซูคริสต์พูดภาษาของพวกเขา อย่างอัศจรรย์พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราพูดภาษาต่างประเทศหรือภาษาอื่นๆได้นะครับภาษาที่เป็นภาษาไทยด้วยกันนะแต่ว่าเป็นภาษาของวัยรุ่นเป็นภาษาของเกษตรกรเป็นภาษาของคนแต่ละอาชีพเราสามารถที่จะพูดภาษาสื่อสารกับคนเหล่านั้นได้ ทุกภาษาทุกเรื่องพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงให้ถ้อยคำกับเรา เพื่อถ้อยคำเหล่านี้ไม่ได้เพื่อให้ คนรอบข้างคนอื่นมายกย่องนับถือให้เกียรติเราว่าโอ้คนนี้เก่งในเรื่องของภาษาในเรื่องของการพูดโอ้โวหารดีนะ วาทศิลป์ดีไว้เป็นคนที่พูดดีพูดเก่งพูดน่าฟังไม่ใช่อย่างนั้นแต่เป็นคำพูดถ้อยคำที่พระเจ้าให้กับเราเพื่อที่จะประกาศข่าวประเสริฐเพื่อที่จะประกาศข่าวดีเพื่อที่จะแบ่งปันเรื่องที่มาจากพระเจ้าให้กับคนรอบข้างที่ยังไม่รู้ เอเมนไหมครับ เป็นถ้อยคำที่เราสามารถที่จะพูดได้ทุกที่ทุกเวลานะพี่น้องเมื่อผมไปทำภารกิจเรือนจำผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงกับผู้ต้องขังจะเอาเรื่องอะไรมาพูดจะเอาเรื่องมาแบ่งปันจะพูดอย่างไรพูดแบบไหน จะเอาบทเรียนไหนไปสอนไปนำไม่รู้เลยนะแต่เมื่อเชื่อฟังแล้วก็ทำ ยอมที่จะทำตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำเมื่อถึงเวลาก็สามารถที่จะพูดสามารถที่จะกล่าวพี่น้องครับ เรื่องราวในพระคัมภีร์ที่พูดถึงผู้ต้องขังพูดถึงการติดคุกเยอะแยะมากมายที่จะนำเป็นสื่อแล้วก็บอกกับผู้ต้องขังว่าพวกเขาก็ไม่ได้แตกต่างจากคนในพระคัมภีร์จำนวนไม่น้อยที่ถูกจำคุกถูกจองจำและพวกเขาก็ได้พบกับความจริงในขณะที่พวกเขาติดคุกพวกเขาถูกจองจำได้พบกับความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพวกเขาก็ประทับใจแล้วก็พวกเขาก็มีความเชื่อพี่น้องครับ พระเจ้าทรงให้ถ้อยคำกับเราในทุกสถานการณ์นะผมเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ เป็นคนไทยผมเป็นคนชนเผ่าแต่ก็พระเจ้าก็นำพาให้พูดภาษาไทยแล้วก็สื่อสารกับคนไทยสื่อสารกับพี่น้องที่ใช้ภาษาไทยพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้านำนะครับผมก็ไม่เคยคิดว่าผมจะต้องมาพูดเรื่องราวของข่าวประเสริฐแล้วก็ความจริงของพระเจ้าผมก็ไม่เคยวางแผนชีวิตว่าจะต้องมาเป็นผู้รับใช้มันต้องมาเป็นผู้เทศนา ไม่มีแต่เมื่อเรายอมนะเมื่อผมยอมจำนนต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ก็นำพานะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะบอกกับคนรอบข้างบอกกับทุกคนว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยเราพระองค์ทรงเป็นพระผู้ไถ่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตของเราทุกคนนั้นบริบูรณ์เป็นชีวิตที่ไม่ขาดสิ่งดีใดๆเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีพูดแต่เรื่องนี้พูดในทุกที่ทุกแห่งทุกเวลาทุกสถานการณ์พูดแต่เรื่องนี้ก็ขอบคุณพระเจ้านะจากที่ นะ พูดในโบสถ์พูดในพี่น้องก็มาพูดในออกอากาศวิทยุมีผู้ฟังทางวิทยุนะออกอากาศทาง Facebook ทาง YouTube เหมือนกับมีช่องทีวีของตัวเองในเวลานี้พี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้านี่คือถ้อยคำที่พระเจ้าประทานให้กับผู้เชื่อทุกคนนะมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พูดแทนคุณในเวลาที่ยากลำบากอย่างไรบ้าง นะผมเชื่อว่าผู้ที่มา อยู่ในทางของพระเจ้าจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เราจะต้องประกาศแล้วก็มีคนถามว่าเราเชื่อพระเยซูทำไมถึงเชื่อพระเยซูทำไมมาเป็น คริสเตียนเอาเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงเราจะตอบยังไงพี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานถ้อยคำให้กับท่าน พระวิญญาณบริสุทธิ์จะพูดแทนท่านไม่ต้องกลัวว่าจะพูดอะไร และสิ่งที่จะพูดนั้นจะต้องพูดอย่างไรไม่ต้องกลัวว่าจะพูดตอนไหน จะพูด ในกาลเทศะแบบไหนไม่ต้องกลัวพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเพียงแค่พี่น้องได้เชื่อแล้วก็วางใจแล้วก็ยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำแต่แล้วผมเชื่อว่าพี่น้องในเวลานี้ที่ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมอยู่มีประสบการณ์ในการที่ได้พูดในสิ่งที่ยากในสิ่งที่ไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะ แบ่งปันบอกเล่าให้กับคนรอบข้างเนี่ยพี่น้องมีประสบการณ์ ตรงนี้มาแล้วอย่างแน่นอนเอเมนนะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็นำต่อไปนะข้อที่2นะครับจะยอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์พูดแทนมากขึ้นได้อย่างไรพี่น้องครับเราต้องให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำชีวิตของเราเราจะพูดในสิ่งที่โลกให้เราพูดเราจะพูดในสิ่งที่มนุษย์ให้เราพูดเราจะพูดในสิ่งที่เนื้อหนังให้เราพูดพี่น้องครับในขณะที่ พูดในเรื่องโลกในเรื่องของสิ่งไร้สาระในเรื่องของเป็นประโยชน์ที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยพูดคล่องพูดดีพูดโอ้ น้ำไหลไฟดับพูดจน ลิงหลับนะพูดได้ทุกเรื่องทุกราวแต่พอ จะพูดข่าวประเสริฐพูดความจริงของพระเจ้าพูดไม่ออกพูดไม่เป็นพี่น้องครับขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำเรานะเวลาพูดในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ให้หลายนินทาว่าหลายคนอื่นนะซาตานมันใช้ปากของเราใช้ลิ้นของเราโอ้พูดได้พูดดีพูดโอ้พูดซะไหลลื่นเลยนะ นะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราที่เราจะพูดให้ไหลลื่นในเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐเป็นพยานในเรื่องที่ยากในเรื่องที่ผู้คนไม่อยากจะฟังในเรื่องของที่ผู้คนฟังแล้วเขารับไม่ได้พี่น้องครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำถ้าเรายอมให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองแล้วก็นำชีวิตเราเราสามารถที่จะพูดได้และพูดได้ดีมากขึ้นมากขึ้นพูดได้เยอะขึ้นพูดได้กับคนมากขึ้นเอเมนไหมครับขอพระเจ้านำเราข้อที่3นะจะทำอย่างไรเพื่อบอกคนรอบข้างว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พูดแทนเราดีกว่าเราพูดเอง พระวิญญาณบริสุทธิ์ รู้ว่าคำพูดไหนดีที่สุดคำพูดไหนเหมาะสมที่สุดแทนที่เราจะพูดด้วยตัวของเราหรือใช้วาทศิลป์ใช้ความสามารถในการพูดของเรา พระวิญญาณบริสุทธิ์เรามอบให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพี่น้องครับถ้าเรามีชีวิตที่ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาชีวิตของเราในการพูด ในการสื่อสารในการบอกเล่าข่าวประเสริฐชีวิตของเราสามแดงคนรอบข้างเขาก็อยากจะเป็นคนที่มีถ้อยคำดีๆให้กำลังใจกับคน เอเมนไหมครับนั้นฉะนั้นขอให้เรามีชีวิตที่ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาในการพูดในการถ่ายทอดในการสื่อสารในการบอกเล่าสิ่งดีๆออกไปนะแทนที่เราจะทำด้วยตัวของเราเองแล้วให้คนรอบข้างนะได้เห็นในชีวิตของเราและคนรอบข้างก็จะเปิดชีวิตแล้วก็ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปครอบครองชีวิตของพวกเขาแล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะนำเขา พูดในสิ่งที่ เป็น ถ้อยคำที่มาจากพระองค์นั่นเองนะครับ ในเช้าวันนี้อะไรคือข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้าและอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังทำตามในชีวิตเราที่ฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าข้าเรา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยให้เราสามารถพูดในสิ่งที่ ควรพูดได้พูดในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่ยากในสิ่งที่ไม่รู้จะพูดอะไรพูดอย่างไรเราขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ช่วยเราขอพระองค์ทรงนำเราให้เราสามารถที่จะพูดในสิ่งที่ ยากสิ่งที่ ไม่อาจจะ ใช้ความสามารถของมนุษย์พูดในสิ่งเหล่านี้ได้นั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำพวกเราพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานต่อพระองค์ มอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เต็มๆให้กับพวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
แผ่นดินแห่งนี้ต้องการพระองค์ ต้องการพระองค์เข้ามารินน้ำเติมเต็มแก่ผู้หิวกระหาย ที ที่ใจสลาย เราร้องเรียกนามพระองค์ คุกเข่าอ้อนวอนร้องขอพระองค์ เราอยากจะเห็นพระองค์ทรงกู้ดินแดนนี้ขึ้นอีกครา ด้วยพระเมตตา เราร้องเรียกนามพระองค์ เราร้องต่อพระองค์ เราร้องต่อ